สวัสดีครับผม รู้จักหรือเปล่าฮะอันนี้ รู้จักไหมครับผม รู้จักอยู่บ่ ถ้าฟังเสียงนะแต่ก่อนเนี่ย เขาไว้ใส่คอของควายนะครับ หรือว่าวัวนะฮะ เวลามันกินหญ้ามันก็จะสั่นดังก้องก้องนะฮะ เสียงเพราะมากครับ
ทำไมน่ากลัวล่ะมันมีเขียนยันด้วย
นะฮะ มียันด้วยนะฮะตรงนี้นะครับผม พอดีมาเจอนะครับผมฮะ ก็เลยเอามาให้เบิ่งนะฮะตัวนี้น่าจะค่อนข้างที่หายไปแต่นี้เขาทำเป็นกระดิ่งที่เป็นเหล็กไปแล้วนะครับผมแต่ตัวนี้เป็นไม้นะครับ ไม้เนื้อแข็งนะครับผมฮะ เป็นไม้เนื้อแข็งและข้างในนะฮะเขาก็จะ เป็นลูกกระดิ่งนะครับผมสำหรับที่จะหย่อนลงมานะครับผมเวลาวัวหรือควายมันไปกินหญ้ามันก็จะทำให้เสียงดังอย่างนี้นะฮะ ฮะการใส่ก็จะใส่อย่างนี้นะครับผมฮะ อ่า นี่อีกอันหนึ่งครับผมนี่ตัวนี้นี่จะเป็นสำหรับวัวหรือควายเด็กๆนะครับผมฮะ
ค่อยหน่อย
จะดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเนี่ยของเด็กนะฮะวัวเด็กควายเด็กนะฮะตัวนี้นะฮะแต่ถ้าตัวโตหน่อยก็ต้องเป็นตัวนี้นะครับผมฮะ
เงาแท้
สวยนะฮะเป็นเหล็กนะครับผมฮะ ตรงนี้นะค่อนข้างที่จะบอกว่าหายากเหมือนกันนะนี่นะ เออของเป็นของโบราณแล้วเนี่ยฮะเออ เป็นของโบราณแล้วฮะอืม ฮะมีข้างในนะฟังเสียงดูนะครับ ฟังแล้วเพลินนะครับ ฟินไปด้วยนะครับ อยากได้ <laughs> แต่เป็นของเขานะฮะตรงนี้นะครับผม